สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับผมมาพ้อกันตอนแลงๆนะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 4 เมษายน 2567 แล้วนะครับเนาะ ก็ใกล้สงกรานต์แล้วครับ หน้าเทศกาล นะครับเทศกาล ประจำปีนะครับแอดก็โอ้ ไม่ได้เล่นสงกรานต์โดนแล้วครับพูดถึงวันสงกรานต์นี่ นะครับแต่สมัยเป็นหนุ่มนี่เล่นอยู่ ไปหา เล่นไปทั่วครับผมขับรถไปโอ้เล่นสงกรานต์เย็นม่วน นะครับ กะ ปีนี้ก็อากาศร้อนมากๆนะครับปีนี้ เห็นว่าอุณหภูมิ จะสูงกว่าปีที่แล้วอีก นะครับ โอ้คิดยากต่างผู้สิเล่นสงกรานต์ปีนี้อยู่นะครับแต่ว่าถึงจะร้อนแค่ไหนแต่ว่าถึกน้ำก็คือสิซุ่มสิเย็นอยู่นะครับเนาะ อ่ะ กะเทศกาลสงกรานต์ปีนี้แอดก็คือสิไปพุ่นละครับเล่นสงกรานต์อยู่ชลบุรีพุ่นละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เนาะแอดเอาแนวทางตัวเลข มาฝากครับผม <coughs> เมื่อเช้านี้ไปหาอาจารย์ไข่แล้ว นะครับปูมาเฉลยแล้วปัญหา ปริศนาที่ให้ไว้นะครับก็คงจะได้รับชมคลิปไป กันทั่วหน้าแล้วนะครับเนาะคลิปนี้แอดเอาเลขเด็ด7ดาวมาฝากครับ นะครับ เลขเด็ด7ดาวงวดที่ผ่านมานี้มันหลุดครับ งวดที่ผ่านมาหลุดเลขเด็ด7ดาว ครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องปกตินะครับมีหลุดมีเข้า มันเคยเข้าติดต่อกัน5 งวด นะครับ จากนั้นก็มาหลุด จากนั้นก็มาเข่า แล้วก็ล่าสุดงวดที่ผ่านมามันหลุดอีกครับ แอด ก็หยอดไปหน่อยนึงอยู่ด้วยครับงวดที่ผ่านมาสำหรับเลขเด็ด7ดาว ชุดนี้ นะครับ หยอด68 69กับ79ไปครับ นะครับเลขเด็ด7ดาว แต่ว่า มันบ่ออกเสียดายอยู่ครับ มันไปออก481นะครับเนาะ481แล้วก็ล่าง90ครับ บ่มี1บ่มี0ครับอยู่ในเลขเด็ด7ดาวมาเบิ่งของงวดวันที่16เมษายนครับ เลขเด็ด7ดาว <coughs> โอ้ เดี๋ยวครับก่อนจะเบิ่งเลขเด็ด7ดาวแอดให้เบิ่งสูตรอมตะร้อยล้านก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าสูตรอมตะร้อยล้านงวดที่ผ่านมานี่ เข้าตรงๆนะครับ เข้าตรงๆ แอดบ่ได้ลงครับผมเพราะแอดเห็นว่ามันหลุดไป 2-3 งวดครับแอดก็เลยบ่ลงเลยแนวทาง เป็นจังใดจังมาเข้าตรงๆเลยงวดที่ผ่านมางวดนี้แอดก็เลยเอาลงให้เบิ่งซะเถาะสูตรอมตะร้อยล้านนี่ครับ นี่ครับสูตรอมตะร้อยล้านนะครับ ล่างอย่างเดียวครับสูตรอมตะร้อยล้านนี่คือล่างอย่างเดียว นะครับส่วนใหญ่ออกตรงๆนะครับจะไม่ออกตัวส่วนใหญ่จะออกตรงๆนะครับ นานๆทีจะออกตัวกลับ นะครับเบื้องงวดนี้ครับ สูตรอมตะร้อยล้านเนี่ย 32 36 42 46ครับ32 36 42 46นะครับ ปูสีเงินวางเอางวดนี่ไผซื้อเลขบอติด6บอได้เงินนะครับมีติด6อยู่2หางก็คือ36กับ46ครับ มี36กับ46นะครับ ซึ่ง36ตรงกับตัวเลขที่ปูสีเงินให้ไว้ได้ครับ36นี่ครับ ตรงกับที่ปูสีเงินให้ไว้มี36มี6หามี2หาเนาะ ถ้าท่านใดได้รับชมคลิปไปแล้วก็สิจำได้นะครับแล้วก็สำหรับ46ครับ46ไปตรงกับ สูตรดั้งเดิมของพ่อเซียนเงียบนะครับ สูตรดั้งเดิมของพ่อเซียนเงียบซึ่งมันจะเป็นล่างนี่ครับ มาตรงกันที่6446นี่ครับ สูตรดั้งเดิมของพ่อเซียนเงียบเนาะ36ตรงกับเซียนขานะครับ46ตรงกับ เซียนเงียบ ซึ่ง เป็นล่างพร้อมครับ มีลุ้นนะครับ36กับ46งวดนี้นะครับ เดี๋ยวแอดวงไว้เลยดีกว่า36กับ46เล่งเลย นะครับ เน้นไปที่เลข6เลยแล้วกันตามที่ปูบอกนะครับ36กับ46นี่ นะครับ ล่างนะครับอันนี้เป็นล่างครับ เน้นล่างได้เลย นะครับ ส่วนใหญ่แล้วออกตรงๆนะครับสำหรับสูตรอมตะร้อยล้าน เอาแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ้งครับผมแอดเอามาฝากอ่ะบานี้มาเบิ้งเลขเด็ด7ดาวครับ เลขเด็ด7ดาวโอ้เห็นแล้ว งวดนี้มาแท้ๆเลขเด็ด7ดาวนี่ครับผม นี่ครับ 30 43 46นั่น46ตรงกับสูตรอมตะร้อยล้านตรงกับของพ่อเซียนเงียบซึ่งเป็นล่างนะครับ อมตะร้อยล้านกับสูตรล่างสูตรของพ่อเซียนเงียบสูตรดั้งเดิมกับ เป็นสูตรล่าง สูตรเลขล่างนะครับ30 43 46 60 09 65ที่จริงไม่เป็น90หรอครับ แอดว่า90มันออกแล้วแอดเลยเขียน09 นะครับ65และ95ครับผม เห็น46นะครับก็ตรงกับปอเส้นเงียบ ตรงกับ สูตรอมตะร้อยล้าน65ครับตรงตัวเลขของปูสีเงินของเส้นขาครับ นะครับ65ครับเดี๋ยวแอดจะเน้นให้3หางครับ สำหรับสูตรเด็ดเลขเด็ด7ดาวงวดนี้ครับ เน้นที่46ไปเลย เน้น65เน้น95 95นี่มักส่วนตัวครับ 95นี่มักส่วนตัวเลยงวดนี้ครับ นี่ครับ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ้ง แอดว่างวดที่ผ่านมามันหลุดแอดว่างวดนี้มันจะเข่าครับ แต่ว่าจะเข่าตัวไหนจะเข่าตัวที่แอดเน้นให้บอบ่แน่ใจคือกันนะครับแต่ว่าเลขเด็ด7ดาวเนี่ยมัน บางงวดมันเข้าบนเข้าล่างนะครับบางงวดเข้าเฉพาะบนบางงวดเข้าเฉพาะล่าง นะครับ งวดที่มันออกล่าง 43 ออกบน 395บ่ ถ้าแอดจำบ่ผิดนะครับ หรือจะจำผิดก็ได้ <laughs> งวดนั้นมันเข้าบนเข้าล่างนะครับ มาลุ้นงวดนี้ว่าจะมาบนหรือจะมาล่างหรือจะมาทั้งบนทั้งล่างสำหรับเลขเด็ด7ดาวนะครับ คิดว่า 90% นะครับแอดมั่นใจเป็นการส่วนโต สำหรับ เลขเด็ด7ดาวงวดนี้ นะครับคิดว่า 80-90% คิดว่าน่าจะมานะครับแต่ว่าแอดจะวงให้ถูกหางบอแค่นั้นล่ะ เอาจังใดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ บางท่านอาจจะว่าอ้าวแอดกว่าตรงนึงคือบ่ลงแน่ว่าสั่นที่จริงอ่ะครับพวกสูตรพวกอันนี้แอดเฮ็ดออกมาเบิงทุกงวดนะครับเฮ็ดออกมาเบิง เนี่ยงวดที่ผ่านมาที่แอดเฮ็ดครับ สูตรอมตะร้อยล้าน ที่มันเขา90มันบ่ชัดเนาะครับเนาะ บ่ค่อยชัดปานใด นะครับเข้า90นี่ครับ แม้แต่ตัวเลขของแอดหนูน้ำนี่แอดก็ยังเอามาประกอบเนาะครับ เอามาจับใส่ตัวเลขที่แอดคำนวณออกมาแต่ว่า หนูน้ำล่างหลุดครับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับเพราะว่ามันออก90เลข แอดหนูน้ำไม่มานะครับ แต่ว่าสูตรอมตะร้อยล้านนี่ครับมา90ตรงๆนะครับ เบิง งวดที่ผ่านมาครับ <coughs> ตัวเลขที่แอดว่าจะ ลงทุน นี่ครับแอดเขียนไว้ครับ แอดเขียนไว้แอดจะลงทุนครับมี7 6 7 3 7 3แล้วก็73แล้วก็90นะครับ เขียนไว้นะครับว่าจะลงทุน แต่ว่าบ่ได้ลงครับหลังจากคำนวณนี่อย่างต่างๆแล้วนะครับ แล้วก็เบิ่งจาก หลายๆหม่องมาใส่กันแล้วก็มาจับตัวเลขครับ ก็เลยว่าจะ ซื้อตัวนี้นะครับ ล่าง73กับ90ว่าซั่น <laughs> แต่ว่าคือว่าล่ะครับมันบ่คึกบ่คักนะครับมันไม่คึกไม่คัก มันก็เลย อ๋อถ้าแม่นแอดคึกงวดที่ผ่านมานี่ครับแอดจะถูกหลายอยู่ นะครับ แอดผันเป็นบ่กระตือรือร้นนะครับ มันดวงมันบ่อยู่ไอ้ดวงจะบ่ได้นะครับ ถ้าแฟนบ่ แม่บ้าน ถ้าแม่บ้านบ่ฝันแล้วบอกว่าซื้อให้แน่ แม่บ้านฝันขึ้นก่อนหวยออก แม่บ้านฝันว่า เขามาบอก24แล้วก็09ว่าสั่น นะครับ มาบอก2409ก็เลยบอกว่าซื้อไปให้แน่เด้อว่าสั่นแอดก็เลยซื้อไปให้50 บาทนะครับก็เลยได้50 บาทนั่นแหละครับ แต่ว่าแม่บ้านแอดก็เป็นคนที่ฝันแม่นนะครับ ฝันแม่น งวด90 90 90งวดใดเนาะงวด ถัดไปก้อนหน้านั้น2งวด นะครับ ก็งวดที่มันออก90นี่แหละครับรอบหนึ่งถ้าแอดจำบ่ผิดนะครับ แอดว่ามันเคยออก90เทื่อหนึ่งก่อนหน้านี้ถอยไปบ่นานนะครับบ่นานเคยออก90หรือ09นี่แหละ09ดอกเว้ยนะครับ09งวดนั้นแอดก็ได้ 200-300นะครับได้ 200-300กะตัวเลขจากแม่บ้านนี่แหละครับ แม่บ้านบอกว่า มักเลข09ว่าสั่น ล่างว่าสั่น มัก09ล่าง ซื้อไว้ในเด้อว่าสั่นนะครับ กับบังเอิญมาตรงกับตัวที่แอดมักพอดีนะครับ งวดนั้นเหมือนกัน อ่ะโอเคครับผม สำหรับ แนวทางนะครับ อมตะร้อยล้านและเลขเด็ด7ดาว นะครับ เนี่ย <laughs> แคปไปเถอะเบิ่งเลยครับผม อ่ะคลิปนี้แอดฝากไว้แค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับแอดว่าจะไปหายายนางอยู่มันคำก่อนนะครับ คำก่อน พอดี มาตัดหญ้าตัดยุงให้ควายกินเนี่ยครับแล้วเวียก แล้วก็เลยมานั่งนะครับพูนควายก็กินหญ้าอยู่ทั้งใต้พูน ครับ ก็เลยมานั่งอ่ะลงแนวทางจากหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมื้ออื่นพ้อกันอีกรอบนึงครับ คิดว่า แอดจะไปหายานางแล้วก็จะไปหาพ่อเซียนเฮียวนะครับเนาะ ยานางพ่อเซียนเฮียวแล้วก็ ปู่สร้างพญานาคนะครับงวดที่ผ่านมาปู่สร้างพญานาคเนี่ย แนวทางเพิ่นหลุดนะครับแนวทางปู่สร้างพญานาคหลุดไป งวดนี้น่าจะมาครับ คิดว่านะครับโอ้แต่ว่าพ่อเซียนเฮียวนี่ครับ กลับมาแล้วครับเด็ดอีหลี นะครับ คือตอนนี้ เพิ่นบ่เอาเลข กำลังบันลงแล้วครับ สูตรดั้งเดิมสูตรเก่าตั้งแต่ เพิ่นเก็บไว้ในกุ นะครับ คือช่วงที่มันเข่าอ่ะเพิ่นก็เอามาใส่แต่ว่า พอมันหลุดไปเพิ่นก็เก็บเขาเก็บเขาไว้ครับเก็บเขากูเขาข้างเพิ่นไว้บาดนี้ก็เลยเอามาเฮ็ดล่องเบิงเข้าติดต่อกันมา4-5งวดแล้วงวดที่ผ่านมานี่ล่าง90 90ตรงๆ <coughs> พอสันเหี่ยวฟันครับ แล้วบนยังเข่า81ตรงๆอีก นะครับ เนี่ยครับสูตรเก่งเพิ่นมาแล้วตอนนี้กำลังกลับมาเดินครับ81นี่สูตรนี้ก็เข่าติดต่อกันมาคือกันนะครับสูตรจิกกะล่าง90ก็เข่าติดต่อกันมานะครับ บาทนี้งวด ต่อไปนี่วันที่16เมษายนนี่แอดว่าน่า ติดตาม แนวทางของพอเซียนเฮียว นะครับแอดว่าเพิ่นมาแล้วล่ะบาทนี้ <laughs> เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ